สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ ตัวกระบะ revo หัวเดี่ยว ดัดแปลงนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วพอเจอราคานะ ผมบอกเลยว้าวสุดๆ แล้วไม่พอนะ เลขไมล์นะครับ ไม่ถึงหมื่น ว้าวยิ่งกว่าไปะ ไปชมกันครับว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะ คันนี้นะ รถมีตำหนิแค่นะครับ เห็นไหมรอยขูดมานิดหน่อยนะครับ ขัดจริงๆก็ออกแล้วนะครับ รถโคตรสวยนะครับ สภาพใหม่กริบนะ คันนี้ ใครอยากจะเอาไปใช้งานนะ ใครที่กำลังแบบประกอบกิจการที่มันเกี่ยวข้องกันกับ รถตู้ห้องเย็นนะ คันนี้ขายไปสภาพนี้เลยนะครับ แล้วผมจะบอกว่าทุกฟังก์ชันทุกระบบห้องแอร์นะครับ ใช้งานได้ปกติเย็นเจี๊ยบ ต้องบอกอย่างนี้ เสริมแหนบข้างล่างพร้อมใช้งานดู นะครับ ดูเป็นไง รถสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันก่อนนะ บริษัทอะไรผมขอไม่เอ่ยชื่อเนาะ อ่ารถหมดสัญญาเช่าก็นำกลับมาคืนนะครับ เข้าใจว่าแทบไม่ได้ใช้งานนะ ตู้ก็สมบูรณ์นะ สมบูรณ์มาก ไฟเฟยทุกอย่างทุกระบบใช้งานได้ปกติ ระบบล็อกก็ล็อกได้ปกตินะฮะ ดู สมบูรณ์มาก ใครซื้อไปผมบอกเลยว่า โคตรคุ้มนะ ใครที่จะไปประกอบเองผมบอกเลยว่าราคาที่ผมจะเปิดนะครับ ท้ายคลิป คือสุดแล้วไม่ต้องไปทำแล้วดีกว่า มาซื้อคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวดูภายในนะครับ รถไมล์ เก้าพัน กิโลจริงไหมให้ดูปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มคือกิ๊บกริบอะเอางี้ดีกว่าดูเบาะนะครับ เบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบาะโอ้ไม่มีรอยย่นเลยดู สภาพนะครับ โหสภาพอย่างนี้เลยนะ นี่อย่างที่บอกไมล์ เก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และจะไม่ต้องถามครับว่าไมล์แท้ไหมเพราะรถทุกคันที่ผมลงไมล์แท้ทุกคันนะครับ รถหมดสัญญาเช่า รถต้องเข้าศูนย์ตลอดนะครับ กุญแจมีให้สองดอกมีโค้ด กุญแจให้ด้วยนะครับ โค้ดตัวนี้สำคัญมากนะครับ ห้ามหายเด็ดขาดนะครับ กุญแจมีครบนะนี่ แล้วก็ระบบควบคุมนะครับ ในส่วนของห้องเย็นด้านหลังนะครับ ตอนนี้เราปิดไว้นะ มีหน้าจอทัชสกรีนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูดูสภาพความใหม่ความสดของอตัวรถนะ นี่ไมล์ เก้าพัน กิโล ใครไม่เชื่อมาดูรถจริงได้เลยนะครับ รถไม่มีตำหนิเลยนะครับ รถมีตำหนิแค่กันชนด้านหน้าเท่านั้นนะครับ รถมีตำหนิแค่กันชนหน้าเท่านั้น มาดูในส่วนของห้องเย็นกัน นี่ เป็นไงของเดนโซ่นะครับ ประหยัดตังค์ไปหลายหลายตังค์เอางี้ดีกว่าถ้าใครจะไปทำเองนะเดี๋ยวมาดู ด้านหลังนะครับ ห้องเย็นใช้งานได้ปกติระบบไฟใช้งานได้ปกติ นะครับมีม่านอ่ากันความชื้นกันความเย็นนะครับดู สภาพโอ้โห สนิมไม่มีอ่ะผมบอกอย่างนี้ดีกว่า นะครับระบบแอร์ใช้งานได้ปกติของเดนโซ่นะครับ ของเดนโซ่ ดู คือคือซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องรีวิวไม่ต้องดูอะไรเยอะครับรถด้วยความที่ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับรถถูกกฎหมายแน่นอนนะครับ อ่ะ ปิดก็ปิดได้นะครับนี่ปิด นี่ฮะ อ่ะปิด เดี๋ยวนะ อ่ะปิดล็อกได้ปกติเห็นไหม ล็อกได้ปกติเลยนะครับกทตามนี้นะกทตามนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ รถ เก้าพัน กิโลจริงไหมดูเอานะครับ เก้าพัน กิโลจริงไหมดูเอาเลย นะครับ ไม่ควรพลาดนะเดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปตามไว้เลยครับ อ่ะ ฝากระโปรงหนักขออนุญาตนะฮะ อ่าเช่นเคยผมจะไม่พอสวิดีโอนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะ รถไมล์ เก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองดูสภาพบอดี้ดูสภาพห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องคือเอาแค่ผ้า ปัดฝุ่นแค่นั้นก็สวยละดู แก้มฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่มีตำหนิ ไม่ต้องดูเยอะเลยครับคันนี้ รถเดิมๆนะครับเดิมๆคลีนๆเห็นไหม ตัวแชสซีนะครับคานหน้ายังด้านๆอยู่เลย คานหน้าด้านหัวน็อตดำนะครับ คานหน้าด้านหัวน็อตดำบ่งบอกว่ารถคันนี้ยังไม่เคยถอดน็อตยังไม่เคยแกะน็อตยังไม่เคยทำสีข้างในนั่นหมายความว่ารถไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เอ่อ แก้ม ฝากระโปรงทั้งสองฝั่งไม่มีรอยถอดเป็นไง ไม่มีรอยถอดฝากระโปรงเดิมมีโลโก้โตโยต้านะครับ มาพร้อมนี่ ข้อควรระวังนะฮะฝากระโปรงแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องเดินนิ่งๆนิ่มๆนะครับเครื่องเดินนิ่งๆนะฮะ โอเคขออนุญาตปิดฝานะครับ รีวิวแบบคนเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ หัวเดี่ยวนะครับ หรือหัวกระสือ ดัดแปลงมาแล้วนะครับ ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ รถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ใช้งานมาที่ เก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง รับประกันไมล์แท้ครับ เพราะรถที่นี่เป็นรถหมดสัญญาเช่าเช็คศูนย์ทุกคันนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ราคานะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคานี้ราคาเดียวไม่มีเวทแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ราคานี้เอาไปเลยนะครับ รถมือเดียวสภาพตามที่เห็นในคลิปเลย ท่านไหนอยากได้รูปเพิ่มเติม inbox เข้ามาสอบถามกันได้ เดี๋ยวผมส่งส่งให้ส่วนตัวนะครับ หรืออยากจะมาดูรถตัวจริงก็มาดูได้ที่สาขาบางนาติดกับไบเทคบางนาตรงนี้เลย นี่คือรั้วเดียวกันกับไบเทคบางนา ขอบพระคุณสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดติดตามกด follow ช่องไว้ ยังไงฝากคอมเมนต์ ฝากกดหัวใจ ฝากกดติดตามกันด้วยที่ที่ลูกค้าที่ดูมาจนจบคลิปนี้ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ พี่ๆท่านไหน ที่ดูแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ติดตามแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง พี่ๆท่านไหนดูแล้วแต่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ยังไม่กดติดตามกดถูกใจกัน ยังไงฝากขอบฝากกดให้กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการออกมาตากแดดถ่ายรูปแต่ละคัน เรามีเยอะมากนะครับ เรามีเยอะมาก คอยติดตามกันนะครับ ผมจะพยายามลงคลิปให้ทุกวันนะครับ ขอบพระคุณสำหรับกดติดตามสำหรับท่านไหนที่กดติดตามและรับชม ขอบพระคุณมากครับ